รีวิวโช้คหลังโซนิกสวยๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ โช้คหลังในตอนนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับโซนิกแดด แอล เอส แล้วก็ เอ็ม เอส เอ็กซ์ สามารถใส่แทนของเดิมได้เลยนะ จะบอกว่าแข็งแรงทนทานสปริงใหญ่ๆ สีสวยๆ แบบนี้นะคะ กระบอกด้านในเงาๆแบบนี้ค่ะ แกนเงาๆแบบนี้ลูกค้า งาน ซี เอ็น ซี นะคะ สีสวยสดไม่ซีดง่ายตัวนี้สามารถใส่แทนของเดิมได้เลยนะ ความสูงจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า มิลค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับพี่ๆคนไหนที่โช้คแตกรั่วซึมนะคะ หรือว่ามองหาโช้คแต่งสวยๆ นี่เลยแนะนำตัวนี้ใส่แล้วสวยมากใส่แล้วแจ่มมากนะ รับน้ำหนักได้จริงใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสองสีค่ะ มีสีแดงสดใสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีเขียวในตอนด้วย ชอบสีไหนจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจากปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้ใครที่สนใจเอาไปเลยต้นละ หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนะลูกค้าจ๋า หกเก้าศูนย์ ได้งานสวยตรงปกไม่จกตาสปริงใหญ่แบบนี้ใช้งานจริงได้นะคะ ลูกค้าแคปรูปทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ